สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในวันนี้พอจะมีเวลาผมก็เลยจะมีควันหลงจากศึกฟุตบอล AFF Suzuki คัพมาฝากกันเพื่อเป็นการส่งท้ายวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ โดยใน episode นี้จะเป็นเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนบอลชาวอาเซียนที่ส่วนใหญ่นั้นเป็นชาวเวียดนามและรองลงมาก็คือชาวอินโดนีเซียกับมุมมองของพวกเขาหลังจากที่กัปตันทีมชาติไทยของเราอย่างชนาธิป สรงกระสินทร์ได้สร้างปรากฏการณ์ด้วยการคว้าตำแหน่งผู้เล่นทรงคุณค่าของฟุตบอลรายการนี้ได้เป็นสมัยที่ 3 หลังจากที่เจ้าตัวพาทัพช้างศึกคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่ 6 ได้สำเร็จ ซึ่งจากการคว้าตำแหน่ง MVP ได้อีกครั้งของเจชนาธิปในครั้งนี้แฟนฟุตบอลจากชาติเพื่อนบ้านในอาเซียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนบอลชาวเวียดนามที่มีเหงียนกวงไฮที่เป็นเจ้าของรางวัลนี้เมื่อครั้งก่อนเขาจะมีมุมมองอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นจากพวกเขากันดูครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่แฟนบอลชาวอินโดกันก่อนที่คนแรกนั้นได้มาแสดงมุมมองว่า ชนาธิปนั้นมีคลาสที่คู่ควรกับ MVP จริงๆส่วนชาวอินโดคนต่อมานี่ได้มาชื่นชมชนาธิปว่า เขาเก่งจริงๆทัศนคติของเขาก็ดีด้วยถึงแม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จแล้วอย่างน่าภาคภูมิใจแต่ว่าเขาก็ยังคงมีความเป็นมิตร เช่นเดียวกับชาวอินโดคนต่อมาที่ก็กล่าวด้วยว่าคารวะในทัศนคติของชนาธิปเลยถึงแม้ว่าเขาจะได้รับรางวัลและเป็นสตาร์ดังแต่ก็ยังถ่อมตนเหมาะสมที่จะใช้เป็นแบบอย่างของผู้เล่นที่ตัวเล็กในประเทศอินโดนีเซียว่าถึงแม้พวกเขาจะมีร่างกายที่เล็กแต่พวกเขาก็สามารถประสบความสำเร็จได้แม้กระทั่งในลีกที่สูงที่สุดของเอเชียอย่างเจลีก ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงกัปตันทัพช้างศึกไปอีกว่า นอกเหนือจาก vision กับ skill การเล่นที่ดีมากของชนาธิปประสบการณ์ในการเล่นในเจลีกก็ได้ช่วยให้เขาพัฒนาขึ้นมามากเลยจริงๆแม้ว่าเขานั้นจะเป็นผู้เล่นที่รูปร่างเล็ก เขาเหมาะสมมากกับการได้เป็น MVP ชาวอินโดนีเซียต้องเรียนรู้อย่างมากเกี่ยวกับชนาธิป ผมแน่ใจเลยว่าการออกไปเล่นในต่างแดนมันจะสามารถช่วยทำให้มีการเล่นอยู่ในระดับเดียวกันกับเขาได้ ส่วนคนต่อมาก็มองการได้รับรางวัลนี้ของเขาด้วยว่า ขอแสดงความยินดีด้วยชนาธิป ด้วย skill ที่สูงทัศนคติที่ดีและความถ่อมตนคุณเหมาะสมกับมันด้วยความนับถือจากอินโดนีเซีย ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าผลงานของเขามันสมบูรณ์แบบเป็น MVP โดยที่ไม่มีข้อโต้แย้งผมรู้สึกว่าความสมบูรณ์แบบของเขามันแตกต่างจากคนอื่นเลยในสนามถือเป็นผู้เล่นที่เยี่ยมที่สุดในอาเซียนอย่างแน่นอน ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงชนาธิปในเชิงเปรียบเทียบว่า เกมการเล่นของเขามันคล้ายกับของซาบี้เลยมันเจ๋งขอแสดงความยินดีด้วยจากอินโดนีเซียส่วนชาวอินโดคนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมไปอีกว่า ถ้าฟุตบอล AFF Suzuki คัพเมื่อปี 2018 ทีมชาติไทยนั้นใช้ชุด full team โดยที่เรียกผู้เล่นจากต่างแดนมาผมก็เชื่อว่าไทยนั้นก็จะสามารถเป็นแชมป์ได้และชนาธิปก็จะต้องได้ MVP ส่วนคนต่อมาที่เป็นแฟนบอลชาวมาเลเซียก็ได้มาคอมเมนต์ถึงการได้รางวัลนี้ของกัปตันทีมชาติไทยของเราว่า ยินดีด้วยนะชนาธิป คุณเหมาะสมกับมัน คุณภาพความเร็วพละกำลังและก็ทักษะนั้นมันน่าประทับใจมาก ผมหวังว่าคุณจะได้ไปอยู่กับทีมใหญ่ๆในยุโรป ในขณะที่คนต่อมาก็มากล่าวต่อไปว่า นี่ถือเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวสยามตลอดกาลเลย เล่นได้ดีมากชนาธิปสรงกระสินทร์นับถือจากมาเลเซีย ซึ่งก็เป็นมุมมองที่คล้ายกันกับแฟนบอลคนต่อมาที่เป็นชาวเมียนมาครับที่เขาก็ได้มากล่าวว่าชนาธิปนั้นคือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลของไทยเลย ในขณะที่ชาวเมียนมาคนถัดมาก็ชื่นชมด้วยว่า เขาคือผู้เล่นตัวเล็กที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย ส่วนคอมเมนต์หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นมุมมองจากแฟนฟุตบอลชาวเวียดนามทั้งหมดนะครับที่คนแรกนี้ได้มากล่าวว่า ชนาธิปนั้นเหมาะสมกับตำแหน่ง MVP เขามีการเล่นที่ดีนิ่งไม่เล่นสกปรกแล้วก็เต็มไปด้วยพลังงาน ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า ชนาธิปคว้าผู้เล่นยอดเยี่ยมมันเหมาะสมมากดูแล้วมันมีใครที่ดีกว่าเขาอีกหรือตัวเล็ก1เมตร58แต่ว่ามีทักษะเฉพาะตัวเทคนิคความรวดเร็ว vision ที่พิเศษและก็มีความสามารถในการจบสกอร์ที่สมบูรณ์แบบเขาถือเป็นผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพมากในทีมชาติเวียดนามมันไม่มีใครที่เปรียบเทียบกับชนาธิปได้เลย ซึ่งคนต่อมาจึงได้กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องขนาดตัวของชนาธิปไปอีกว่า ความสูง1เมตร58แต่ว่าเขาสามารถเปลี่ยนกองหลังของทีมชาติเวียดนามทั้งหมดให้กลายเป็นรูปปั้นหิน ส่วนคนต่อมาก็มองการได้รางวัลนี้ของเขาว่า ชนาธิปนั้นเหมาะสมอย่างที่สุดถ้าไม่ใช่เพราะชนาธิปทีมชาติไทยก็ไม่น่าที่จะได้รู้จักกับถ้วยแชมป์ ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวเพิ่มเติมแบบติดตลกครับว่าฮงดุยเนี่ยก็มีส่วนช่วยในการคว้ารางวัลนี้ของชนาธิปด้วยเหมือนกันนะ ซึ่งฮงดุยเนี่ยก็คือผู้เล่นหมายเลข7ของทีมชาติเวียดนามที่ลื่นล้มในเกมที่พวกเขาเจอกับทีมชาติไทยของเรานั่นเองครับ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความยินดีกับการได้รางวัลนี้ของนักเตะไทยของเราว่า ยินดีด้วยกับชนาธิปคนนี้เขาเก่งจริงและกระตือรือร้นมากสามารถควบคุมสถานการณ์ของทีมได้และก็เป็นดั่งจิตวิญญาณของทีมชาติไทย แม้ว่าเขาจะตัวเล็กแต่ว่าเขาก็มีพลังที่มันโดดเด่นเคลื่อนที่ตลอด90นาทีแล้วก็วิ่งไปทุกที่ตั้งแต่แนวรุกไปจนถึงแนวรับ มันถือเป็นอะไรที่วิเศษมากและคุณก็เหมาะสมแล้วที่ควรได้รับรางวัลนี้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองต่อไปอีกว่าชนาธิปนั้นแตกต่างจริงๆดังนั้นรางวัลนี้จึงเหมาะสมมากการที่สามารถเล่นเป็นตัวจริงในเจลีกแล้วกลับมาแข่งขันในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมันเหมือนกับครูที่มาต่อสู้กับนักเรียนเลย ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็มองด้วยว่า ชนาธิปเนี่ยน่าจะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว การได้ผู้เล่นยอดเยี่ยมของ AFF ถึง 3 ครั้งมันคือข้อพิสูจน์อย่างชัดเจนที่สุด ความสามารถในการครองบอลและก็วิธีคิดในการเล่นฟุตบอลนั้นห่างไกลไปจากภูมิภาคนี้มาก เขาทั้งรวดเร็วและก็ฉลาด แต่นอกเหนือไปจากนั้น เขาก็ยังมีความสุภาพให้เกียรติคู่แข่งขันเพื่อนร่วมทีมและก็เพื่อนร่วมอาชีพด้วย มันเหมาะสมมากกับการที่มีชื่อว่าเมสซี่แห่งอาเซียน แต่อย่างไรก็ตามแฟนบอลชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็มีมุมมองต่อการได้รางวัลนี้ของชนาธิปแตกต่างไปครับว่า ระดับของชนาธิปเนี่ยมันไม่สามารถโต้เถียงได้นะ แต่เขาลงเล่น 5 แมตช์เฉิดฉายจริงๆแค่ 2 แมตช์มันไม่ได้เหมาะสมเลยกับรางวัลนี้ ถึงแม้อินโดนีเซียไม่ได้แชมป์แต่ผู้เล่นหมายเลข 8 ที่เพิ่งอายุ 20 มันเหมาะสมกับตำแหน่งนี้มาก แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แย้งว่า ชนาธิปนั้นยิงได้ทั้งหมดในรอบน็อกเอาท์มันไม่เหมาะสมแล้วใครที่จะเหมาะสมล่ะ ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมว่า ชนาธิปเนี่ยไม่สามารถกลับมาเล่นในปี 2018 ได้ ไม่อย่างนั้นรางวัลในปีนั้นมันก็จะต้องตกเป็นของเขาเช่นกัน ระดับของเขามันไม่สามารถโต้เถียงได้เลย พวกแอนตี้แฟนต้องตื่นได้แล้ว ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงความคาดหวังครับว่า ผมหวังว่าเงียนกวงไฮจะไปเล่นฟุตบอลในประเทศญี่ปุ่นบ้างนะ เพราะกับสิ่งที่ชนาธิปได้แสดงออกมาจากลีกอันดับหนึ่งของเอเชีย ผมคิดว่ากวงไฮก็จะทำมันได้ แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวว่า อย่าได้เปรียบเทียบกวงไฮกับชนาธิปกันเลย ชนาธิปได้เล่นในเจลีก1มาหลายปี และเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงอยู่เสมอ ในรายการนี้เขาเลือกตำแหน่งการยืนและก็การจบสกอร์ด้วยวันทัชได้ดีมาก ดูง่ายดายแต่มีประสิทธิภาพ นั่นมันคือทั้งหมด ในขณะที่ชาวเวียดนามคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงชนาธิปว่า นี่คือผู้เล่นหมายเลขหนึ่งของอาเซียนที่ลงเล่นใน AFF Suzuki Cup แล้วช่วยทีมคว้าแชมป์ได้ 3 ครั้ง และก็กลายเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมถึง 3 ครั้งด้วย เขาดีเพียงพอที่จะเป็นตัวหลักของสโมสรในญี่ปุ่น มีคลาสและก็มีความเป็นมืออาชีพ ที่มันไม่สามารถเปรียบเทียบกับผู้เล่นคนอื่นๆของเวียดนามได้ วีลีกมันไม่สามารถเปรียบเทียบได้เลยกับเจลีกเลิกพูดถึงชนาธิปกันเถอะ ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นมุมมองความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนฟุตบอลชาวต่างชาติ หลังการคว้ารางวัล MVP ได้อีกครั้งของเจชนาธิปที่ผมได้เก็บตกมาฝากกัน เป็นควันหลงจากศึกฟุตบอล AFF Suzuki Cup กันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใด แอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ